สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 กันยายน 2566 เวลา 7 นาฬิกา 13 นาที ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ สีประจำวันก็คือสีส้มหรือสีแสดนั่นเอง แรม 14 ค่ำ เดือน 9 ปีเถาะนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันพระนะครับ 14 ค่ำนะครับ วันดับเขาเรียกนะครับ ภาษาอีสานเขาว่าวันดับ 14 ค่ำ วันนี้มินเป็นวันสำคัญอะไรนะครับ ทางประเพณีหรือทางศาสนานะครับ ของเรานะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันห่อข้าวประดับดินนะครับ ตามอีสานบ้านเฮานะครับ ที่ปฏิบัติกันมาตามทางพุทธศาสนานะครับ ประชาชนชาวบ้านนะครับ ญาติโยมนะครับ พุทธศาสนิกชนก็จะไปวัดทำบุญนะครับ ทำบุญเพื่ออุทิศกุศลผลบุญนะครับ ไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ตามความเชื่อถือนะครับ เช่น บิดามารดา สามีภรรยาบุตร ปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตาทวดนะครับ ลูกหลานเหลนโหลนลือนะครับ ในวันนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ชุมชนยูทูบเบอร์นาลุงพลป้าแตนนะครับ เราจะพาท่านไปดูว่านะครับ ชุมชนยูทูบเบอร์มีบ้านกี่หลังนะครับ พักอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ เราจะไปเริ่มต้นตั้งแต่ครัวกลางนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นครัวกลางนะครับ ก็จะมีผู้พักครัวกลางจะมีแม่ครัวนะครับสองคน คนที่หนึ่งก็จะมีแม่ดาแฟมิลี่ คนที่สองก็ป้าท้ายบ้านชาแนลนะครับ บ้านลุงพลป้าแตน บ้านนอกดาวน์ บ้านไทยบ้านนอกเด้อ บ้านหมวดฟื้นเด้อ ป้าคำใส ลานปู่ปาริจิต บ้านโอ้สตอรี่ บ้านพักช่างปั้น บ้านวิว แอดมินวิว แอดมินเต๋อ บ้านแอดมินเปรี้ยว แอดมินแนน บ้านแอนแฟมิลี่ บ้านชิดปากแปรนะครับ บ้านพิละวันชาแนล บ้านชัยชัยชาแนล บ้านแม่ดาแฟมิลี่ ป้าท้ายบ้านชาแนล อยู่ในระหว่างก่อสร้างยกโครงมุงหลังคานะครับ เมื่อวานนี้นำไม้แบบมาก็จะมาเทพื้นนะครับ ตีแบบแล้วก็เทพื้นปูน บ้านเสือพาไป บ้านลุงหว่างน้องตองเด้อนะครับ เปลี่ยนจากจำปาดงมาเป็นเด้อนะครับ อันนี้ก็บ้านย่าอาชิกกอก แม่เบนกกอก แม่พีกกอก บ่าวบัดกกอกนะครับ เราก็ <coughs> พาท่านนะครับ มาดูนะครับ บ้านแต่ละหลังนะครับ ว่ามีใครอยู่บ้างนะครับ ก็แนะนำมาแล้วนะครับ จำนวนตั้งแต่ครัวกลางนะครับ มาจนถึงหลังสุดท้าย ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์เก็บของนะครับ ด้านนั้นก็จะไปสุดอยู่ที่สวนยางพารานะครับ สุดอยู่ที่สวนยางพารา ครับ ตอนนี้ก็แนะนำท่านนะครับ แนะนำชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ โคกหนองนานาลุงพลนะครับ ว่ามีกี่หลังอยู่กันแบบไหนนะครับ ก็พาท่านดูพาท่านชมอะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์ของเครื่องไม้ทีพีสกิน ไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ซีบัคทรอน พัทเบต้า คูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า ทีพีสกินเซรั่ม ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซป เสื้อคอกลมปาริจิตนาคราช คอปก แขนสั้น แขนยาวนะครับ แล้วก็มารีพิษบายรัชนี ลูทีนแซด บายบ้างมี สมุนไพรวังไพร ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอนุวัฒน์ 01 ชาแนล พีที มิกออยนะครับ บำรุงร่างกาย หนึ่งกล่องมี 60 เม็ดนะครับ ทานวันละ 4 เม็ด เช้าเย็น 2 อาทิตย์หลัง 2 อาทิตย์วันละ 2 เม็ด คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ